อันนี้บ้านเจนิดคนสวยนะคะ โอ้ยเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยเจมือนี้
ไม่ได้ไปสองงาน
เจนิดไหว้สองที่นะคะ ทุกคน เฮงเฮงรวยรวยนะคะ ทุกคนนะคะ เสียขวัญช่วยจัด
เปล่าอะไรทอดกับพก
หมูเห็ดเป็ดไก่นะคะ
ใส่ขีดเท้าแล้วก็ใส่ผ้าใหม่นะทีนี้
รวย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 
จะไป
เจ้ามีกระดาษ
จะไป
กระดาษห่อของขวัญบ่
จะไปนั่นน้ำนะ
พี่เดลามาทางพี่
วาง
ย่างมาโหลด
บ้านนะ
วาง
มีบ้านสีได้แล้วมี
ขนมขนม
เออว่าลืมถาม
กระดาษเงินกระดาษทอง
เคยไปซื้ออยู่
ไปเซเว่นมันว่าบ่มีเนาะ
พี่น้องเฮงเฮงรวยรวยทุกบ้านนะคะ วันนี้ งานเข่าหลายๆล้านเนาะเจ๊เนาะ
เป็นบ่อทอง
นี่ก็ไหว้เสร็จแล้ว เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ หลายๆบ้านเนาะเขาก็ไหว้กันทุกคน ไหว้ให้เจ้าที่ได้กินเราจะได้มีการมีงานเนาะมีน้อยก็ไหว้น้อยค่ะ
ไก่ซอยบ่บ้านไปแล้วเด้
ทำงาน ก็ไหว้กันนะทุกคนเนาะ ปุ๊บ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  จะได้มีการมีงานมีเงินไหลนอง มีทองไหลมาจ้า ไหว้ตรุษจีนกันนะคะ ทุกๆบ้านเขาก็ไหว้กันนะทุกคนเนาะ เฮงเฮงรวยรวยวันตรุษจีนนะคะ มีน้อยแล้วก็ไหว้น้อยทุกคน ให้เจ้าที่ได้อิ่ม เราจะได้มีงานนะคะ นี่ละค่ะ ทุกๆคน บรรยากาศก็จะปุ๊บปุ๊บ ไปแล้วลุงงา นี่นะคะทุกคนปุ๊บปุ๊บ ประทัดนี่ใหญ่เลยพี่น้อง นี่ค่ะเนาะ ก็จะไหว้รถไหว้ลานะคะ ประทัดด้วยทุกคน ทำเฟอร์กันนะคะแถวนี้ เสียก๊อฟสแตนเลสนะคะ พวกรีวิว เจนาจัดเต็มนะคะ วันนี้โอ้โหนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกบ้านเลยนะคะ ค่ะ ปื้มกลัวประทัด อันนี้ผู้ตรวจงานเฟอร์เนอร์แหมเชิดเลยนะ อันนี้บ้านเจนานะคะ ทุกคน ไหว้โรงงานไหว้บ้านอันนี้บ้านเนาะโรงงานไปมาแล้ว เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ ไหว้เครื่องมือนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เนาะ อันนี้บ้านช่างไม้นะคะ ของป้าจิ๋มนะคะ ทุกคนเนี่ยเนาะ มีหมูเห็ดเป็ดไก่นะคะ นี่ มีไก่ คนละเล็กคนละน้อยทุกคนค่ะ
มันฝาแฝด ดูมันฝา
เออสวยๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคน เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ ทุกบ้านเลยค่ะวันนี้ เจ้าที่อิ่มน้ำสำราญนะคะ มีการมีงานเยอะๆ
ใครคู่กันเจ้า ไอ้คนไทย
เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย <laughs> มือแต่งตัวให้กันพร้อม
เข้ามาทีเดียวเลย ว่าต่อกันคือผู้เฒ่าอีหลี
ตัวรวยเตรียมตัวรวย
แม่เอา ของนี่ก่อนไอ้เตี้ย
มาเปิดให้ป๋าซิมน้ำนะพ่อ
เตรียมตัวรวยเตรียมตัวรวย
ให้พ่อ ให้ป๋าซิมน้ำนะ จิบหนึ่งบ่ ทำไมมันขมยังมะ
เจ๊เจ๊ เบิ่งสุดแน่เนี่ย
72
รวยรวย
รวยรวย
พี่น้องมือนี้มือไหวมือเฮงมือรวยมาเด้อมาเอารางวัลที่หนึ่ง
ตาส่งเอารางวัลที่6แล้วมารางวัลที่5ตอน มันหลายโพดเลยนะ60 ล้านใส่จะได้หมดแล้ว
มาสุขสันต์วันตรุษจีนค่ะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ สาวน้อย โอ้ เงินล้านหลั่งไหลเข้ามานะคะ ปีนี้ ป้าจิ๋มเฮงเฮงๆค่ะ
โอเค
<laughs> กำลังไล่ไหว้กันทุกคนมีน้อยแล้วก็ไหว้น้อยเนาะ
ใช่มีน้อยก็ว่าน้อย
ให้เจ้าที่ได้กินกัน น้องพอใจชูสองนิ้วกันยิ้มหวานให้แม่ดาวหน่อย
โชครางวัลที่หนึ่งวันนี้ก็จะได้จัดให้เยอะๆปีหน้า
โอเค แหมกินอย่างเดียวเลยสาวน้อยเรา
ไม่ได้จะให้สงสารไป พ่อไปที่ไปไหว้ก่อนตรงนู้นอ่ะ ไก่อันนึง
เฮงเฮงรวยรวยอันนี้ของป้าจิ๋มเฮงเฮงรวยรวยนะคะทุกคน เจ้าของบ้านเฮงเฮงรวยรวย
มีอีกเยอะแยะหมด
The Limited
มองเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจเน็ตซองแดงมีบ่ฟังนี่นะลูกน้องนี่เป็นลูกน้อง
ยิ้มแย้มกันเลย วันนี้ลูกได้หลายได้เนี่ยเนาะยิ้มเนี่ย เปิดเปิดเปิด ว้าวว้าว กำลังใจนะคะทุกคน โอ้โห เสียขวัญเสียขวัญ วู้
เอาไหนก่อน
ทุกคนก็จะรวมกันเฮงเฮงรวยรวยโอ้ยเนาะ พี่น้องไม่ได้จ้าไปแล้วแล้วก็กินน้ำกันพี่น้องแล้วแต่สิเฮ็ดเนาะอ้ายข่อยก็ดีโอ้ย ร่วมฉลองความเฮงกันทุกคน ฉลองนะคะทุกคน จ้า คลิปนี้ยายดาวก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนจ้า นี่นะคะทุกคน